KidSanook สนุกคิด
สระอา
สระอา
ฝึกอ่าน
ฝึกอ่าน
กออากา
กออากา
ขออาขา
ขออาขา
ตออาตา
ตออาตา
ปออาปา
ปออาปา
ออาอา
ออาอา
คออาคา
คออาคา
จออาจา
จออาจา
ฉออาฉา
ชออาฉา
ชออาชา
ชออาชา
นออานา
นออานา
ทออาทา
ทออาทา
พออาพา
พออาพา
มออามา
มออามา
รออารา
รออารา
สออาสา
สออาสา
ยออายา
ยออายา
ดออาดา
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 รออารา
รออารา
ดารา
ดารา
รออารา
รออารา
คออาคา
คออาคา
ราคา
ราคา
ทออาทา
ทออาทา
ยออายา
ยออายา
ทายา
ทายา
ขออาขา
ขออาขา
กออากา
กออากา
ขากา
ขากา
วออาวา
วออาวา
จออาจา
จออาจา
วาจา
วาจา
พออาภา
พออาภา
สออาสา
สออาสา
ภาษา
ภาษา
กออะกะ
กออากะ
ลออาลา
ลออาลา
กะลา
กะลา
ยออะยะ
ยออะยะ
ลออาลา
ลออาลา
ยะลา
ยะลา
ราชามีกะลา
ราชามีกะลา
ให้ตาสามาเจาะรู
ให้ตาสามาเจาะรู
เอาไว้ให้หนูหนู
เอาไว้ให้หนูหนู
และคุณครูเดินกะลา
และคุณครูเดินกะลา